มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมาแน่นอนค่ะคุณผู้ชมล่าสุดทางกระทรวงการคลังนะคะก็เตรียมความพร้อมสำหรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และที่สำคัญบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปต่อแน่นอนแบบอัตโนมัติเลยค่ะส่วนส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไรแบบไหนติดตามข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศเชื่อว่าหลายคนรอมาตรการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลล่าสุดทางกระทรวงการคลังนะคะออกมาแจ้งข้อมูลข่าวสารล่าสุดว่ามาแน่นอนสำหรับการกระตุ้นเศรษฐกิจปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะและก็เริ่มต้นปีงบประมาณใหม่บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับสิทธิ์ต่อแบบอัตโนมัติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แน่นอนค่ะคุณผู้ชมล่าสุดทางกระทรวงการคลังนะคะก็เตรียมมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชี้ช่วงรอยต่อระหว่างรัฐบาลชุดใหม่ไม่กระทบในการจัดสรรงบประมาณในการจ่ายเงินผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายละเอียดนะคะคุณผู้ชมนายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังค่ะก็ออกมาเปิดเผยถึงในส่วนของกระทรวงการคลังนะคะได้มีการเตรียมความพร้อมมาตรการตอนนี้จะเข้าสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปีแล้วแล้วก็ต้นปีหน้าแต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะมีมาตรการอะไรมารองรับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแต่มีแน่นอนค่ะและที่สำคัญนะคะในส่วนของการดูแลและก็การให้ความพร้อมกับทางรัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามามีนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรนั้นต้องรอติดตามอีกครั้งหนึ่งค่ะส่วนมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะช่วงปลายปีเป็นสิ่งที่กระทรวงการคลังคิดไว้แล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะทำอยู่แล้วแล้วก็มีการศึกษาไว้อยู่แล้วส่วนรูปแบบจะออกมาเป็นอย่างไรแบบไหนยังไม่สามารถบอกได้แต่จะดูในเรื่องของนโยบายของทางรัฐบาลชุดใหม่ด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะในส่วนของกรณีที่อยู่ในช่วงของรอยต่อรัฐบาลจะมีผลต่องบประมาณในการจัดสรรงบประมาณบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่ทางกระทรวงการคลังตอบนะคะว่ามีงบประมาณจากกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและก็สังคมซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการจัดสรรไว้แล้วร่วมแสดงความยินดีด้วยสำหรับพี่น้องบัตรคนจนค่ะส่วนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นหากยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่ยังจะสามารถจัดสรรงบประมาณเข้ากองทุนอยู่นะคะหรือว่าหากพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังไม่มีผลบังคับใช้ก็สามารถใช้งบประมาณไปพลางๆก่อนได้ค่ะเอาละค่ะนี่คือข่าวดีแห่งวันเลยนะคะล่าสุดทางกระทรวงการคลังก็เตรียมมาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องและบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงใช้สิทธิ์ได้เหมือนเดิมตามปกติค่ะคลิปนี้หากคุณผู้ชมชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ